สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสอนนะคะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเราในขณะที่โค้ชสั่งให้เราทำตอนที่เราฟังโค้ชไลฟ์สดนะคะทุกท่าน เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องนะคะไปย่อหน้าจอก่อนเนาะ ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดนะคะ เราก็กดย่อหน้าจอนะคะ ทุกท่านลืมหรือยังคะ การย่อหน้าจอไปกดตรงนี้เนาะนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เรากดย่อหน้าจอปุ๊บนะคะ แล้วเราก็กลับนะคะ กลับไปนะคะที่หน้าไลน์เราปกติแบบนี้เนาะ ที่เราเคยแบบแชทกับเพื่อนแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วเราก็กดไปตรงที่ ตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นไลน์ธรรมดานะคะ เขาก็จะเป็นรูปบ้านกันเนาะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยริมสุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปบ้านกันนะ แต่ของพี่กุ้งก็จะเป็นหมีเนาะ <laughs> แล้วเขาจะเข้าใจกันไหมเนี่ย ก็กดเข้าไปนะคะ ในอันแรกแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ข้างบนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นรูปโปรไฟล์เรา อย่างนี้ละค่ะ เห็นไหมคะทุกท่าน เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ กดไปตรงที่เป็นรูปโปรไฟล์เรานี่แหละนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ พอมันขึ้นแบบนี้ปุ๊บนะคะ จะบอกได้นะคะ จะบอกให้รู้ไว้นะคะ ทุกท่านนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงรูปวงกลมตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่ารูปโปรไฟล์นะคะ รูปโปรไฟล์นะคะ ตรงนี้นะคะ โปรไฟล์นะจ๊ะ ตรงนี้นะคะ และนะคะ พื้นหลังใหญ่ๆนะคะ พื้นหลังใหญ่ๆตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่มีพระเจ้าตาก ที่มีโค้ชนุ้ยเนี่ยค่ะ ที่มีโค้ชก้อยเนี่ยค่ะ ภาพใหญ่ๆแบบเนี้ยค่ะ ภาพใหญ่แบบนี้เขาเรียกว่ารูปไทม์ไลน์นะคะ รูปไทม์ไลน์หรือว่ารูปพื้นหลังนี่แหละค่ะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะ บอกให้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ บอกให้เปลี่ยนรูปไทม์ไลน์นะคะ อาจจะไม่เข้าใจเนาะ วันนี้เราก็เลยนะคะ จะสอนตรงนี้นะคะ ทดสอบไลฟ์สดค่ะพี่กบ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก่อนอื่นเราก็กดไปนะคะ ตรงที่ถ้าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ นี่รูปโปรไฟล์ เอาตรงนี้ก่อนนะ รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ นี่เราก็กดไปตรงนี้เลยค่ะ กดไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะเห็นนี่เลยค่ะ คำว่าแก้ไขนะคะ ตรงนี้ แก้ไขตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยนะคะ มันก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าให้เราเลือกรูปนะ เลือกรูปนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็กดเข้าไปอีกนะคะ เลือกรูปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะเข้าไปในอัลบั้มของเรานะคะ เราก็เลือกหามาเลย1รูปนะคะ แต่โค้ชนะคะ เขาบอกว่าให้เอารูปนะคะที่โค้ชทำมาให้เนาะ ก็คือของกุ้งนางก็คือตรงนี้นะคะ พี่กุ้งนางก็กดเข้าไปปุ๊บนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหมคะทุกท่าน เป็นแบบนี้นะคะ เราอย่าไปสนใจอันนี้นะ อันนี้นะ อย่าไปสนใจนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นที่เราฟังโค้ชไลฟ์อยู่เนาะ เห็นไหมคะ ได้มาแล้วนะคะ เราก็กดคำว่าต่อไปนะคะ ต่อไปปุ๊บ เนี่ยค่ะ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นอีกทีนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกท่าน รูปโปรไฟล์ของพี่กุ้งนางนะคะ นี่เห็นไหมคะ รูปโปรไฟล์นะคะ รูปโปรไฟล์นะคะ ของพี่กุ้งนางนะคะ ก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอย่างที่โค้ชสั่งไว้เนาะ เห็นไหมคะ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากค่ะทุกท่าน แล้วนะคะ รูปพื้นหลังนะคะ หรือว่ารูปไทม์ไลน์นะคะ เราไม่ลืมเนาะ รูปไทม์ไลน์ก็คือเนี่ยค่ะ ที่มีพระเจ้าตากอยู่นี่นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยที่มีโค้ชนุ้ยอยู่นี่ เนี่ยค่ะ ที่มีคนอยู่ด้านหลัง อยู่ในตรงนี้นะคะ มันเปลี่ยนยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราก็กดไปที่ภาพเขาเลยเนี่ยค่ะ กดไปบริเวณไหนก็ได้นะคะ เนี่ยกดเข้าไปนะคะ เนี่ยฮะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วคำว่าแก้ไขนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ แน่ เห็นไหมคะทุกท่าน เห็นเนาะ คำว่าแก้ไขอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็กดไปเลยจ้ะ กดไปก็จะขึ้นอีกเหมือนเดิมนะคะ ให้เลือกรูป เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็เลือกรูปนะคะ ทุกท่านนะคะ เห็นไหมคะ เราก็เอาภาพที่ <coughs> โค้ชบอกให้เรานะคะ เลือกเช่นกันนะคะ พี่กุ้งนางก็เอามาไว้บนตรงนี้อยู่แล้วนะคะ มันก็จะเลือกง่ายนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ภาพนั้นเลยเนาะ เห็นไหมคะ นี่ไงคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้มันเล็กนะคะ เราก็ย่อนะคะ เนี่ย เราก็ย่อแบบนี้นะคะ เราก็ย่อแบบนี้เนี่ย ย่อแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดต่อไป แต่ถ้าเราอยากให้มันใหญ่เต็มจอแบบนี้ค่ะ เราก็ไม่ต้องย่อเนาะ <coughs> การย่อก็คือเราก็เอามือสอง เอานิ้วสองนิ้วเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ขยายเข้าขยายออกอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยกันทำงานนิ้วสองนิ้วนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยเนาะ เห็นไหมคะ ซูมเข้าซูมออกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็กดต่อไปในขณะที่นิ้วยังวางอยู่นะคะ ทุกท่าน แต่ถ้าเราอยากให้มันใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเนาะ แล้วก็กดคำว่าต่อไปได้เลยนะคะ ต่อไปมันก็อยู่ด้านล่างเนาะ ต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็กดเสร็จคำว่าเสร็จสิ้นอีกทีนึงนะคะ เสร็จสิ้น รอสักครู่เห็นไหมคะทุกท่านนะคะ นี่ไงคะ เราก็สามารถนะคะ เปลี่ยนได้ทั้งรูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ รูปนะคะ ที่โค้ชนุ้ยสั่งนะคะถ้าท่านใดยังไม่ทำนะคะ ก็ ดูได้เลย แล้วก็โค้ชบอกว่าให้เราแคปด้วยนะคะ อันนี้การแคปภาพหน้าจอนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับรุ่นโทรศัพท์นะคะ ที่เราได้ซื้อมาเนาะ เดี๋ยวพี่กุ้งนางก็จะนะคะแคปนะคะ เพราะว่าของพี่กุ้งเป็นซัมซุงเนาะ มันก็ใช้กดข้างๆนะคะ กุ้งนางก็จะแคปปุ๊บนะคะ แล้วนะคะ ก็จะกลับไปส่งในห้องที่ เราได้เรียนกันนะคะ เห็นไหมคะ พี่กุ้งนางนะคะ ตอนนี้นะคะ ไลฟ์สดอยู่ห้องนี้นะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เราก็ไปกดส่งแบบนี้ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง มันไปติดตัวนี้ นี่เห็นไหมคะ ปึ๊บ นี่ไงคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเราทำได้ สุดยอดมากๆเลยนะคะ พยายามดูกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ดูกันบ่อยๆเนาะ จะได้ทำได้นะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทำไม่ได้นะคะ แต่ท่านใดที่ทำได้แล้วก็ถือว่าอันนี้เป็นคลิปแรกแล้วกันนะคะ ที่ทดลองทำให้ เขาเรียกว่าเพื่อนๆสมาชิกที่ยังทำไม่ได้ดูเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วนะคะ จะทำอันอื่นต่อมาอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ